สวัสดีครับชาว TCTV ครับวันนี้เราจะมาดู Small Room กันนะครับผมเรามาตามหา Tattoo Colour ที่ Small Room ครับ เราก็เจอคุณรัฐนะครับ คุณรัฐอยู่นี่นะฮะ แล้วมึงดู ที ที วี TCTV ตอนไหนยัง
ยังเอามึงอัพแล้วเหรอ
ไม่ไม่ดูอ่ะตั้งนานแล้ว
มึงยังทำอยู่เหรอ
ดูดิไปดูเลย ไปดูดิ
ไป
หลอกตาเหมือนเป็นคำสาป คนมากมายคอยติดตามหลงจนหัวใจ
มึงอัพนานยังวะ
ประมาณ ไม่รู้อ่ะวันที่สิบสี่อ่ะ
ไอสัตว์แล้วเป็นคนดูน้อยจังวะ
เออ มันคนน้อย
เมื่อก่อนมันดูเป็นหมื่นไม่ใช่เหรอวะ
เป็นแสน แสนวิวอ่ะตอนนี้เหลือแบบ
สัตว์นี่เป็นพันเจ็ดคน
พันเจ็ด แปด
ประชุมไหม นะ
ชุมอะไร
ประชุมเรื่องเหี้ยเนี่ยมันคนมันดูน้อยน่ะ ดิมไปไหนวะ ดิมกับจำอ่ะ
เอาดิ
ดิมกับจำ
แถวนี้แหละ เราไปหา
ประชุมแม่งเลยส้นตีน
ดูทีทีวีตอนไหนยัง
ดูแล้วครับ
สงกรานต์นะ
ตอนที่ ใช่ พูด
เห็นไหม
พูดถึงเรื่องนมอะ
อ่า
<laughs> นมกับเนสอะ
มึงเห็นมึงเห็นยอดวิวยัง
ใน
เมื่อกี้กูเห็นมาแล้วพันเจ็ด
มันก็เป็นอย่างนี้มานานใช่ไหม
เป็นมาตั้งแต่ episode สองเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ไปอเมริกาเนี่ย
ซีซั่นสอง
ประมาณหลักแบบ สามพันนี่หรูละสามสี่พันที่จะจำ
อืมกูไม่ค่อยได้ดูด้วยกูเหี้ยไหม อืม
เอาไอ้สัส
นั่นแหละอืม
แล้วไม่
ไงดีวะ
คือที่มึงบอกนี่ก็คือมึงเลยบอกอะไรมึงจะทำ episode สามเหรอ คือ episode สองไม่ได้แล้วก็
นะ
ไม่รู้แต่ว่าไอ้คือเมื่อก่อนแม่งเยอะไงเมื่อก่อนตอนที่ทำแบบว่าไอ้ตรงแนวอ่ะ
สามหมื่นอย่างต่ำอ่ะ
สามเอออย่างคลิปแบบว่า มหากาพย์ต้นชิปนี่ก็แปดเก้าหมื่นนะจำช่วงเอ่อ episode สามสี่อะไรก็คือแม่งเกินเกินเกินหมื่นสองสามหมื่นอยู่แล้วเฉลี่ย
เออ เออฮะ เออฮะ
เดี๋ยวนี้แม่ง
ไม่ได้คุยกันแล้วไงก็คุยที่ว่าแบบ
ห้าพันไม่ถึง
ที่มันน่าจะน้อยเพราะมันน่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ดูกัน ไม่ได้อะไรเนี่ยเขาเรียกไม่ได้ ส่งออกอากาศอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคนก็เลย
นั่นไง
อืม
รอไปสลับไปสลับมามันก็เลยลดลงแต่ว่าคราวเนี้ย
เออ
ถ้าจะทำใหม่อ่ะ ก็ต้อง episode สามหน่อย <laughs> ไม่ใช่ถ้าต้องทำใหม่ก็ต้องมันก็ต้องมีเวลาแน่นอนในการที่จะ วางแผงวางขายพูดง่ายๆเถอะ
เออ
ก็คือที่ผ่านมาเป็นข้อเสียของเราเอง
อืมถ้ารู้รู้รับรู้แหละว่า
ใช่ ก็เหมือนเราพลาดเองอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดกันใหม่ทำกันใหม่ไงเออแต่ว่าเราอะจัดให้มันเป็นระบบมากขึ้นอะไรเงี้ย
ก็คือพูดง่ายๆว่า ลง
แต่แต่ก่อนเราแบบเหมือน
ลงให้มัน ลงให้มันเป็นเวลามากขึ้นไม่มีการถ่างไม่มีการอะไรแล้วก็อยู่ให้อยู่ด้วย
เออ คือ
เอางี้เลย
กันให้มากขึ้น
วันหวยออกเลยหนึ่งสิบหกออก TCTV
อ่ะก็สองอาทิตย์ก็พอดี
ถูกต้อง แล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
พวกเรา
Tattoo
Tattoo
Tattoo Colour
Colour ครับ
Colour
ครับ TCTV คนดูมันน้อยเหลือเกิน
โอ้ย
เราจะทำใหม่
ทำไม
เย่ เดือนหนึ่งออกสองเทป อยากให้เราทำอะไรลองส่งกันเข้ามาดูนะครับ โพสต์ใน Facebook เข้ามาเลย หรือว่า message เข้ามาก็ได้ เราจะเลือกเรื่องของคุณมาทำ
เราทำได้ทุกอย่าง โพสส่งอะไรมาถ้าเราอยากทำอะไรดีทำหมดทุกอย่างทำได้หมดจริงๆได้ถ้าคุณอยากเห็นถ้าคุณอยากดูเราทำได้
กินขี้ ปี้หมา
ปีหมา เออ อยากดูอย่างนั้นก็แล้วแต่
ติดตาม TCTV โฉมใหม่ด้วยนะครับผม ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เราจะมีตอนใหม่ออกมาให้คุณดูกับรายการใหม่ของ TCTV นะครับ
โอ้คิดดูให้ดีนะ เมื่อความสวยงามได้โรยราหายไป ใครจะสอนในคนไม่เคยมีหัวใจ จากวันนั้นจะคืนกลับมา